สวัสดีครับพี่นี่ฮะคูโบต้าเดี๋ยวติดลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นพรวนอันนี้ถอยหลังก่อนถอยหลัง อันนี้เป็นพรวน นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาคือพรวน อันนี้ถอยหลังพอดีที่มันแคบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกร่องให้ดู อันนี้ก็ยกร่องเห็นไหมมันจะหมุนคนละทางกัน โอเคครับถอยหลัง นิ่มๆเลย นี่เดินเบาพอดีที่มันแคบ โอเคนะครับ ไอ้ดับเครื่อง เนี่ย รถสภาพเกือบใหม่ ดู ให้ดูรายละเอียดก่อนติดเครื่องก็ง่ายอ้าวติดให้ดูใหม่อีกทีนึง โอเคนะครับ นี่กดกดปุ่มนี้คือดับนะตรงนี้คือโช้คนะครับนี่โยกมาคือโช้ค โอเคนะครับเกียร์มี มีพรวนมียกล่อง นะแล้วก็มีถอยมีเดินหน้าเกียร์หนึ่งเดินหน้าเกียร์สอง ดูสภาพสวยเลยคันนี้ แห้งๆเลย